สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูเฟรนช์ฟรายทอดกันนะคะ วัตถุดิบมีมันฝรั่งแช่แข็งผงปรุงรสน้ำมันสำหรับทอดค่ะ นำมันฝรั่งแช่แข็งเทลงในน้ำมันที่ตั้งไฟเดือดแล้ว ทอดไปประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ปิดไฟ แล้วตักมันฝรั่งที่ทอดสุกแล้ว ใส่กล่องที่เตรียมไว้ ผงปรุงรส ตักใส่มันฝรั่งที่ทอดสุกแล้วตามความชอบ ใส่เกลือเล็กน้อย เสร็จแล้วปิดฝา เขย่าให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ